ข้อที่ สิบสี่ นะครับ ตัวกำเนิดคลื่นมีค่าความถี่ของการสั่น แปด เฮิรตซ์ ทำให้เกิดคลื่นผิวน้ำแสดงดังรูปนะครับ ก็ถามว่าจากรูปนะครับคลื่นผิวน้ำในการเคลื่อนที่ หนึ่ง เวลา หาความเร็วของคลื่นนี้ในหน่วยเซนติเมตรต่อวินาที ก็คือเขาให้หาความเร็วนะครับ ตรงนี้นะครับในหน่วยเซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ ก็มาเริ่มนะครับวิธีทำนะครับ วิธีทำนะครับจากโจทย์นะครับ สิ่งแรกที่เขาบอกก็คือความถี่นะครับ ก็คือสัญลักษณ์คือตัว F เท่ากับ แปด เฮิรตซ์นะครับ ทีนี้เขาก็ให้หา ก็คือให้หา V นะครับ หา V เท่ากับเท่าไหร่ ให้ก็คือหาความเร็วนะครับของคลื่นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราจะหา V จาก V เท่ากับ F lambda นะครับ แต่ทีนี้เรายังไม่รู้ตัวของ lambda ก็คือความยาวคลื่นนะครับ ทีนี้เรามาดูจากรูปนะครับ ตัว lambda นะครับก็คือระยะที่คลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบนะครับ ระยะที่คลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ตัวรูปนี้นะครับก็คือถ้าเราเริ่มจากจุดตรงนี้นะครับคลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบก็คือจากตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้ครับก็คือตัว สิบสาม จาก สิบเอ็ด ถึง สิบสาม นะครับ ซึ่งเราก็จะได้เท่ากับจาก สิบเอ็ด ถึง สิบสาม นะครับ ความยาวคลื่นของเราก็จะลากเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับเขาบอก สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ก็เอา สิบสาม ลบด้วย สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเท่ากับ สอง นะครับ สอง หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นถ้าเราดูรูปตัวนี้เขาก็จะให้แลมด้ามันครับ ความยาวคลื่นเท่ากับ สอง เซนติเมตรนะครับข้อนี้นะครับ ก็คือความยาวที่คลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้ ฉะนั้นเราแทนค่าลงไปได้เลยนะครับ F ก็จะเท่ากับ แปด คูณกับ สอง ฉะนั้น V เราก็จะได้เท่ากับ V นะครับ ความเร็วของเราก็จะได้ แปด คูณ สอง เท่ากับ สิบหก เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ เพราะว่าเขาถามในหน่วยเซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นตอบข้อที่ สอง นะครับ